ผู้หญิงคนนี้รัดคอเสร็จแน่น แล้วก็สวมชุดเจ้าสาวอย่างสวยหรู แม้จะเป็นงานแต่ง แต่ข้างในชุดนั้นกลับซ่อนกริช เธอได้รับความช่วยเหลือจากนางกำนัล ถูกแต่งตัวให้ดูเหมือนเจ้าสาวที่สมบูรณ์แบบ และในที่สุดเธอก็ได้พบเจ้าชาย ทั้งสองแลกแหวนกัน ราชินีสวมมงกุฎให้เธอ เพื่อยืนยันว่าเธอคือคนของราชวงศ์อย่างเป็นทางการ นี่คือสัญลักษณ์สุดท้ายที่บอกว่าพวกเขากลายเป็นครอบครัวเดียวกันด้วยสายเลือด ทันทีที่กลายเป็นสามีภรรยา เจ้าชายอุ้มเธอขึ้นมา แล้วบอกให้หลับตาจะมีของขวัญให้ พอเธอหลับตา เขาพูดขอโทษเบาๆ ก่อนจะโยนเธอลงไปข้างล่าง เธอกรีดร้องด้วยความกลัว เสียงนั้นปลุกมังกรที่หลับอยู่เบื้องล่าง ทันทีที่ตกลงไป เธอมองไปรอบๆตัว รอบข้างเต็มไปด้วยสมบัติมากมาย และมีบางอย่างสวยงามบินอยู่กลางอากาศเหมือนเปลวไฟ มันคือนกเพลิง และมันกำลังบินตรงมาหาเธอ ในไม่ช้า เธอก็รู้ความจริง เธอไม่ใช่เจ้าสาว แต่เป็นเครื่องบูชาสำหรับมังกร เพราะมังกรต้องการสายเลือดของราชวงศ์เป็นเครื่องสังเวย นี่คือเงื่อนไขของมัน เจ้าสาวผู้โชคร้ายแบบนี้ จึงตกลงมาที่นี่มาแล้วนับไม่ถ้วน ไม่นาน มังกรก็พ่นไฟใส่เธอ เธอหันหลังแล้ววิ่งสุดชีวิต เธอชูมือที่มีรอยกรีดให้มังกรดู และบอกว่าได้เลือดของราชวงศ์เจ้าชายได้ปนกับเลือดของเธอ นั่นแหละคือกลิ่นเลือดที่มังกรได้กลิ่นอยู่ พวกเราทั้งสองฝ่ายต่างก็ถูกหลอก มังกรได้ฆ่าลูกสาวผู้บริสุทธิ์มาตลอด เหมือนที่พวกราชวงศ์เคยทำ เธอตกลงกับมังกร เพื่อจะกลับไปแก้แค้นคนที่ทำให้เธอตกลงมา เมื่อตกลงกันได้ เธอเอาท่าเกลืองแสงให้มังกรกินเพื่อช่วยชีวิต เมื่อเดินเข้ามาในพระราชวัง เธอมองทุกคนที่นั่น และบอกให้ทุกคนทำตามสัญญาเดิมที่ตกลงกันไว้กับมังกรซะ เธอจะไม่ยอมตกเป็นเครื่องมืออีกต่อไปแล้ว มังกรปรากฏตัวขึ้นกลางปราสาท เสียงคำรามของมังกรที่โกรธแค้นดังก้องไปทั่ว เปลวไฟแห่งการล้างแค้นเริ่มลุกโชน การพิพากษาของราชวงศ์ได้เริ่มต้นแล้ว